รสชาติอาหารของแก แกไม่ได้ทำให้มันผิดเพี้ยนไปเลย
โพดไม่ได้ข้ามเวลามาที่นี่ ฉันเป็นคนที่ข้ามเวลามาที่นี่ต่างหาก
คือหลังจากที่ฉันเสียครอบครัวไปในสงคราม แล้วพันเอกโพธก็รับฉันเข้ามาในค่าย ก็มีแต่พวกพี่นี่แหละ ที่เป็นครอบครัวฉันได้ ฉันขอบคุณพี่ๆจากใจจริง ฉันไม่อยากกลับไปอยู่ในบรรยากาศที่มีแต่สงคราม ไม่อยากกลับไปในที่ที่ฉันไม่ได้เป็นตัวเอง ไม่อยากกลับไปใช้กาบมะพร้าวแล้วจ้ะ เมื่อกลางวัน ฉันกลัวที่จะต้องกลับไป มากกว่ากลัวลูกกระสุนเสียอีก
ข้าเข้าใจ ถ้าเองคิดว่าที่นี่มันดีกับเองข้าก็เห็นด้วย ใช่ไหมวะไอ้เจือ ไอ้เจือ
ฮะ เออใช่ใช่ ข้าดีใจกับเองด้วยนะเว้ย เองได้เจอที่ทางของตัวเองเสียที
โอ้ยไอ้ไหม
โอ๊ยโอ๊ย
เองโตเป็นสาวแล้วนะอย่ามาโดนตัวชายหนุ่มอย่างพวกข้าอย่างนี้ โอ้ย
ถึงข้าจะเป็นเหมยแล้วก็ยังเป็นยอดชายของพวกพี่เสมอจ้ะ
อืม
อืม
ย่าจ๋าตอนนั้นเนี่ยผ้าชนิดไหนจ๊ะ
ผ้าชนิดไหน
หนักไหมพี่เหมยไม่หนักเลยจ้ะโอเค
ผ้าถุงนี่แหละ
สีอะไรจ๊ะ
สี สี สีชาติเอ๊ะเดี๋ยวเอเดี๋ยวเดี๋ยวหรือสีกะปิ
แล้วขนาดเนี่ยปั๊บ
หนูว่า มันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้พี่
ตอนที่ย่าเก็บผ้าเนี่ย ท่าทางประมาณไหนจ๊ะแบบนี้หรือเปล่า ฮึบ
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย ใช่แล้ว พระจันทร์คือคำตอบ
ยายจ๊ะ ยายจะได้ไปเจอคนรักแล้วนะจ๊ะ
ดีใจด้วยนะยาย
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
<laughs>
เอา โอ้โห เยอะขนาดนี้ชาตินี้ก็กินไม่หมดหรอก
ฝึกทำบ้างอะไม่รู้ว่าจะอร่อยเท่าฝีมือนายหรือเปล่า ชิมให้หน่อยดิ เป็นไง
ก็ใกล้เคียงนะ แต่ว่าต้องฝึกเพิ่มอีกหน่อย
ก็ อยู่สอนฉันทำจนกว่ามันอร่อยดี นี่ว่าจะทำให้นายเอากลับไปฝากจันเยอะๆอะ แต่ถ้าไม่อร่อย ก็ไม่ต้องเอากลับไปก็ได้นะ
ฉันคงไม่เอากลับไปหรอก
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันจะกลับไปรับจันมาที่นี่ ให้เขาชิมด้วยตัวเองเลย
เจือ เบอร์นี้ยังใช้ได้ดีอยู่ เอาไปป้องกันตัวลูก
จ้ายาย แล้วฉันจะพาพันเอกโพธกลับมานะจ๊ะ
อืม
ไม่เจือ อย่างน้อยอ่ะ ต้องกลับมาให้ทันภายในสี่เดือนนะ
ไอ้เจือ กำไรเสียหายหนักมาก กูกลัวว่ากลับไปคานี้ จะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก นี่อาจจะเป็นตั๋วเที่ยวเดียวของเรา
ข้าวหอม คือว่าฉัน
ทำตามหัวใจนายเถอะ
ฉันไปด้วย
ฮะ ยาย
ยายยายไป
แม่ แม่คิดอะไรอยู่เนี่ย
บัว แม่รักแกนะ แม่เลี้ยงแกมาจนเติบใหญ่แล้วก็สืบสานร้านอาหารสุดสยามได้มาถึงนี่ก็คือความสำเร็จของแม่แล้ว ชีวิตที่เหลือของแม่ต่อไปเนี่ยขอให้แม่ได้ไปอยู่กับคนที่แม่รักได้ไหม นะลูก
ฝากกอดพ่อด้วยนะแม่
อีกอย่างหนึ่ง และหลานข้าวหอมก็กำลังจะเติบโตไปในทางที่ตั้งใจและเจริญก้าวหน้านะลูกนะยายหมดห่วงแล้ว นะ นะลูกนะ ลาก่อนนะลูกลา
ฝากด้วยนะ
ยายจ๋า ยายจ๋า
พี่ข้าว พี่
พอไหม
ไปเลยนะ
นายไม่ได้กลับไปเหรอ
อะไรของเองไว้เจือ
กูอยากอยู่ที่นี่ว่ะ กูจะได้เป็นพ่อครัวจริงๆในที่ของกูเสียที่
ดีแล้วที่เองเลือกได้สักที
ฝากบอกจันด้วยนะเว้ย ว่าไม่ต้องเป็นห่วงกู กูสบายดีเว้ย
เออ
เจือก็ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวยายจะดูจันให้ จะเลี้ยงให้ดีโตขึ้นเหมือนบัณฑูรเลย
อืมไม่เอาอะจ้ะยาย
เอา อย่างนั้นก็ ให้เหมือนข้าวหอมแล้วกันเนาะ
ได้จ้ะ
เอา
อืม
ไปจ้ะ
ไปละ
ฉันยังไปไหนไม่ได้หรอกนะ ยังต้องอยู่ช่วยร้านสมัยก่อน
นายคิดว่า ฉันจัดการเองคนเดียวไม่ได้เหรอ
ข้าวหอมทำได้ แต่ว่า ฉันก็ยังอยากร่วมทางไปกับข้าวหอมนะ
ได้ดิ งั้นเรามาทำไปด้วยกัน
เอาให้ได้มัดฉานเลยเลยนะข้าวหอม
มิชลินหรือเปล่า
อ่ะ
ไปเรียนคำนี้มาจากไหนเนี่ย
ก็ไอ้บัณฑูรมันสอนมา มันบอกว่าถ้าร้านมี ลูกค้าจะเยอะมากเลย
อืม รสชาตินี้ คิดถึงยายจัง ว่าไงหยี คุณโซฟีขอเมนูของหวานเพิ่มเหรอ ก็ทำกันไปดีกับเหมยอ่ะ ฉันจะทำของคาวกับเจือ แค่นี้ก็ทำให้ลูกค้าฉันแล้ว
ข้าวหอม ไปดูนี่สิ
บ๊ายบาย ไปคิดเมนูมานะ แล้วเย็นนี้เจอกัน
นี่
เฮ้ย นี่ไงบันทูนนี่
มีไหมที่เฝ้ารอ ก็คอยเห็นใจ
ฝนตก
โปรดที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหนโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกทีได้ไหมที่ฉันรอฉันคอยเห็นใจ ได้ไหมโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกที
ไปเลยกันจ้า
นานแล้วที่ไม่รู้สึกเหงาเหมือนคนรอบกายที่มาบนกัน แปลกไปที่ใจฉันมันถามว่าโดดเดี่ยวไหม ที่ต้องจมอยู่ตรงนี้คนเดียวกี่ครั้งก็ไม่รู้ในคืนที่มืดมิดไม่รู้สึกนิดว่าใจมันเหงามากมายเท่าไรแต่มาจนวันนี้มันถึงเวลาแล้วให้ฉันได้คู่เคียงข้างใครสักคนมีไหมที่เฝ้ารอก็คอยเห็นใจ โปรดที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหนโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกทีได้ไหมที่ฉันรอฉั คอยเห็นใจ ได้ไหมโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกที
ตามแล้วเปลี่ยน
ก็เฝ้าแต่ถามความรู้สึกของหัวใจทุกวัน โอเคใช่ไหม ก็กลัวจะย้อนกลับไปเป็นเหมือนวันเดิมวันนั้น ที่ต้องจมอยู่ตรงนี้คนเดียวกี่ครั้งก็ไม่รู้ในคืนที่มืดมิดไม่รู้สักนิดว่าใจมันเหงามากมายเท่าไรแต่มาจนวันนี้มันถึงเวลาแล้วให้ฉันได้คู่เคียงข้างใครสักคนมีไหมที่เฝ้ารอ ก็คอยเห็นใจ รอที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหนโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกทีได้ไหมที่ฉันรอฉันคอยเห็นใจ ได้ไหมโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกที มีไหมที่เฝ้ารอ ก็คอยเห็นใจ โปรดที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหนโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกทีเธอไหมที่ฉันรอฉันคอยเห็นใจ โปรดที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหนโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกทีมีไหมที่เฝ้ารอ ก็คอยเห็นใจ โปรดที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหนโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกทีเธอไหมที่ฉันรอฉันขอให้เห็นใจ ได้ไหมโปรดส่งสัญญาณช่วยบอกที โปรดที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหน โปรดเธอได้ไหมใช่เธอได้ไหม โปรดที่ได้ไหมคนนั้นอยู่ไหน โปรดเธอได้ไหมใช่เธอได้ไหม